สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แจนนะคะอยู่ที่โรงถ่ายนะคะของการรีวิวรถนั่นเองค่ะแอบมาชมกันนะคะว่ารถก่อนที่จะส่งมอบคันนี้เป็นรุ่นไหนและแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ชมกันเลยค่ะ อ่าเริ่มจากนะคะกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นสีกราไฟต์นะคะ สวยๆกันไปเลยค่ะ ดูสิคะ สีนี้นะคะจะเป็นสีพิเศษนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะคะ ขับสองนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านนะคะสี่แสนเก้าหมื่นบาท และเพิ่มนะคะในส่วนของสีพิเศษอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เป็นหนึ่งล้านนะคะห้าแสนเอ่อห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะสังเกตง่ายๆเลยเนี่ยกาบตรงนี้นะคะและกระจังนะคะจะเป็นสีเทากราไฟต์และตรงนี้ค่ะมีห่วงลากจูงให้สองจุดนะคะ เพิ่มความสมดุลในการลากจูงค่ะ ตัวนี้โดดเด่นด้วยไฟนะคะ Daytime Running Light นะคะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็สวยงามค่ะ และเฉพาะตัวนี้เป็น Matrix แอล อี ดี ด้วยโห ไฟเลี้ยวนะคะจับหมุนนะคะ ปรับนะคะตามองศาของพวงมาลัยนะคะ เราหมุนพวงมาลัยไปทางขวาก็จะหักตามเลยค่ะ แล้วก็เปิดตามด้วยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นแบบซุ้มล้อนะคะสองนิ้วไม่ได้ยกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติม ปีกนกใหญ่ๆกันไปเลยค่ะ ของรุ่นรุ่น Wildtrak นะคะ เฉพาะของ Ford เท่านั้นนะคะ ที่ปีกนกเนี่ยใหญ่ที่สุดในท้องตลาด ในส่วนของแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นลายมาเวลค่ะ จะคลิปสีแดงนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ เท่ๆกันไปเลยค่ะ สเปคนะคะจะอยู่ที่สองนะคะ หกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ออฟเซ็ตศูนย์นะคะ อ่า และในส่วนของตัวนี้เป็นรูระบายอากาศนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็น single turbo ค่ะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ มองกระจกข้างนะคะ จะเป็นสีเทากราไฟต์เหมือนกันค่ะ ไฟเลี้ยวข้างมองข้างกระจกมองข้างนะคะ จะใหญ่ๆไปเลยค่ะ คู่ตัวโรงงานนะคะ และในส่วนตัวนี้นะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ตัว Wildtrak ของเราเนี่ยจะมี rack หลังคานะคะ ที่คู่ตัวโรงงานมาแล้วค่ะ และตรงนี้ค่ะ บันไดข้างนะคะจะเป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะจากตัว เอ็กซ์ แอล ที ธรรมดานะคะ วัสดุเดียวกันค่ะเซาะร่องนะคะ ไม่เกิดการลื่นนะคะ แล้วก็ไม่เกิดน้ำขังด้วย ในส่วนของ sport roll bar นะคะอ่า sport bar กันไปเลยค่ะ สวยๆนะคะ สามารถที่จะบรรทุกนะคะและ ในงานช่างนะคะ ก็จะยึดติดได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ เช่นเคยนะคะ มีแค่ฟอร์ดเท่านั้นที่ใส่ใจค่ะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปลักษณะตัว E นะคะ และก็รมดำค่ะ และสัญลักษณ์ Wildtrak นะคะ สีดำด้านค่ะ ตัวนี้ก็ Ranger นะคะ ปั๊มไปกับตัวถังเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของบันไดท้ายนะคะอ่ากันชนท้ายของเรานะคะ จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ สี่ จุดด้านหลังและกล้องนะคะ ด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้จะคู่ตัวโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนอกจากแม็กลูกค้านะคะ สังเกตได้ว่า ก็ยังคงสวยงามนะคะ พร้อมใช้เรียบร้อยค่ะ ไม่แต่งก็หล่อ แต่งก็ยิ่งหล่อนะคะ ตัวนี้แค่ตัวแม็กเนี่ยค่ะ ก็กินขาดแล้วค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากได้ตัวขับสองนะคะ สามารถที่จะติดต่อแจนมาได้เลยนะคะ สีพิเศษแบบนี้ขับในท้องถนนโดดเด่นกว่าใครค่ะ ยังไงนะคะ มีไอเดียนะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ มีไอเดียมาแชร์กันค่ะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก สอง หก สอง สาม แจนยินดีบริการนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดีค่ะ